มึงมึงพูดถูกมึงแบบนี่อันนี้คือ research นะถูกต้องแล้วใช่ไหม
ครับ
ข้อมูลวัตถุดิบถูกต้องแล้วอะได้มาเฮ้ยแต่กูว่าเหมือนจะอร่อยนะเพราะมันยังแบบดูฉ่ำๆมากๆอยู่เลยนะอุ้ยมันดูเยิ้มๆอยู่นะ ดูดิเห็นไหม มาครับวันนี้กับเนื้อไอวัวนะครับอันนี้เป็นเนื้อส่วน ribeye นะครับวันนี้เราจะมาทำเมนูชื่อว่า ribeye dark ช็อกโกแลตเปล่าวะ
ริบอายหมัก ริบอาย
เอาไม่เป็นไรกูจะทำเนื้อสเต็กนะที่มีในการหมักด้วยของเหล่านี้หนึ่ง ผงกาแฟบดนะฮะอันนี้เราเป็นผงกาแฟที่ซื้อมาจากร้าน ลองเอามาบดดูนะครับแล้วก็อันนี้โกโก้นะครับแล้วก็เป็นส่วนผสมก็คือใบไทม์นะครับแล้วก็มีโรสแมรี่อันนี้เป็นเนยที่เอาไว้ butter มันอีกทีหนึ่ง เราจะต้องเปิดกระทะทิ้งไว้ก่อนเพราะว่าเราเป็นกระทะเหล็กหลอ
เด็กหล่อ
เอ้ามึงช้าไอ้เหี้ย
สรุปว่ามันเหล็กหรือมันไม่เหล็ก
มันเหล็ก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 หลออ่ะอันนี้เราเป็นเนื้อส่วน ribeye ที่ผ่านการ dry age มาประมาณสักยี่สิบเอ็ดวันนะครับนะครับจากนั้นเราก็เอาชิชูซับเนื้อเหมือนเดิมให้เรียบร้อย ก็เดี๋ยวก็รู้กันว่ามันจะ เป็นยังไงเห็นควรว่ามันต้องซับให้มันแห้งมากๆเลยเพราะว่าโกโก้กับผงกาแฟจะทำให้ความไหม้มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวลองมาดูอีกทีว่ามันดีหรือไม่ดีไงบ้างจากนั้นครับขั้นตอนต่อมาก็คือไอ้ปั๊กมันบอกมาว่าเราต้องทา olive oil
น้ำมันมะกอกครับ
หรือน้ำมันมะกอก เนื้อดีๆครับเอาแค่เกลือพริกไทยก็พอแต่ว่าเนื่องจากเราขี้เกียจทำเราก็จะใช้อันนี้เลยนะครับซึ่งในนี้ก็จะมีส่วนผสมของเกลือและพริกไทยแล้วเรียบร้อย เอาโกโก้ก่อนแล้วกันโกโก้ก่อนนะครับค่อยๆโรยเข้าไปนะครับ มันจะเป็นไงรสชาติรู้ป่ะ อะไรนะ เฮ้ยทำไมมันพูดจาอย่างนี้มันต้องอร่อยอ่ะโอเคครับจากนั้นครับเป็นกาแฟครับใส่เข้าไปกาแฟนี้ไม่ต้องเยอะมากเท่าไหร่ โอเคครับถ้าเป็นในขั้นตอนเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะต้องเอาอันนี้ใส่ของพวกผงปาปริก้าเพิ่มเติมแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นสักครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วค่อยเอามาทำ โอเคครับเรียบร้อยจากนั้นครับกระทะเริ่มร้อนมากๆแล้วอันดับแรกครับใส่ olive oil ที่กระทะไปก่อน ทุกอย่างพร้อมครับเราเอาเนื้อของเราเข้าไปใส่เลยนะครับ แปลกๆอ่ะ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรฮะขั้นตอนนี้เราก็ต้องรีบนิดนึงครับดำเนินการครับใส่เนยเข้าไปด้วยเพื่อว่าเราจะ basting มันต่อนะครับ จากนั้นครับเราก็เอาใส่ผงใบไทม์เข้าไปด้วยครับ โอเคได้ผงมาแล้วนะครับกระทะมันก็ร้อนอยู่จังเลย โอเคเรียบร้อยแบบซิ่งแล้วเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเอาขึ้นเลยฮะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าภายในของมันเนี่ยมันยังเป็น medium rare ไหมนะครับเรามาลองตัดแล้วก็ลุ้นกันไปด้วยกันเลยฮะแต่นะอย่างแรกเลยฮะต้องพูดถึงหน้าตา
เอาแบบเน้นหน้าตา
เฮ้ยแต่ texture เวลามันลงไปมันมันก็ยังรู้สึกแบบ
กรอบๆ
เออมันกรอบๆอยู่นะ
โรสแมรี่แม่งเหมือนไอ้นั่นอะ
มันอะไร
คะน้า
โอ้ยมันก็น่าเกลียดไอ้เหี้ย
กระเฉด
มึงว่าโรสแมรี่เป็นกระเฉดเฉยเลยเฮ้ยแต่กูว่าเหมือนจะอร่อยว่ะเพราะมันยังแบบดูฉ่ำๆมากๆอยู่เลยนะเราเราจะมาลองเปิดกันว่าหน้าตาของมันเนี่ยเป็น medium rare ไหมอุ้ยมันดูเยิ้มๆอยู่นะ ดูดิเห็นไหมอ่ะแต่ลองชิมกันนะฮะว่ารสชาติจะเป็นไงบ้าง
เป็นยังไงครับอย่างเงียบใจคอไม่ดีเลย <laughs> เงียบแล้วใจคอไม่ดีเลย
มันต้องมากแน่เลย
กินไม่ได้ มันกินไม่ได้
เฮียท้าพิสูจน์ว่ะ
นะ
น่าจะอยู่ที่โกโก้หรือเปล่า
กูรู้สึกเปลี่ยนเนื้อเอาเอามึงลองกิน
ท้าพิสูจน์ว่ะ
อ่ะมึงลองกิน
มันขนมมากกว่าวะ
มันไม่ถูกต้องอ่ะ
มันใช่เขาบอกว่ามันจะออกเป็นแบบขนม
อ๋อมันเป็นขนม
ใช่เขาบอกว่ามันจะเหมือนกับว่าเป็นเมนูขนมเมนูหนึ่งของต่างประเทศที่เอาเนื้อมาทำใช่ใช่แบบเหมือนกับว่าเป็นแบบเหมือนเอาเนื้อมาทำเป็นแทนขนมปัง
มันเป็นเหมือนเนื้อช็อกโกแลตอะเนื้อเคลือบช็อกโกแลตนั้นอะ
เอาเป็นว่า
อย่าหาทำ
อ่ะ ปิดคลิปนะฮะสำหรับใครที่อยากจะรู้อยากจะลองสำหรับการทำเนื้อสเต็กนะครับเอ่อ top ด้วยโกโก้หรือกาแฟอะไรก็ตาม คนอื่นก็จะทำอร่อยแต่สำหรับผมก็ เตือนพ่อแม่พี่น้องกันเลยนะฮะว่าอย่าหาทำเลยนะครับจะได้เนื้อ เอามึงมากินเองมึงอย่าเพิ่งกด cut ไอออยออยถ่ายมึงนี่เอาเอากล้องมาเอากล้องมามึงเอากล้องมาเอากล้องมาอ่ะเหี้ยคนทำอ่ะเอาดิอ่ะอ่ะมึงกินนะมึงจะช้ามึงจะช้า อ่ะมึงพูดเองอะไรเป็นไง
ผมว่ามันร้อนเกินไปอะเฮ้ยแต่มันเหมือนขนมเลยอะ
มันเหมือนขนม
เหมือนขนมปังถ้ากินกาแฟน่าจะ
เอา
work
ไอสัตว์เหมือนกาแฟเฉย
ไงบ้าง
อืมอร่อย
อร่อยไหม
ไม่แย่มันอร่อยจริงๆอาจจะแบบไม่ถูกปากคนไทย
มึงพูดให้ชัดก่อน
กินไม่ได้ไอ้เหี้ย
ปิดคลิปครับบ๊ายบาย ไม่น้อยไปใช่ปะมึงครับมั่วปะเนี่ยก็เมื่อกี้มึงบอกให้กูใส่เยอะๆใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่มึงก็บอกให้กูซับน้ำด้วยใช่ไหม
ครับ
และกูทา olive oil เนี่ยมันก็ฉ่ำกว่าเดิมอีกใช่ปะ
ใช่ครับ
กูพูดกับมึงว่าไม่น่าจะได้อะไร